ทุกคนรู้ไหมครับว่าเต้าหู้มีที่มาเป็นยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับ เต้าหู้ซึ่งเป็นอาหารที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยเริ่มต้นในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับ ในยุคสมัยเริ่มแรกของราชวงศ์ฮั่นเลยนะครับ มีคนหนึ่งชื่อว่าเหลียวอาน เป็นหลานของเหลียวปังผู้บุกเบิกราชวงศ์ฮั่นนะครับ เหลียวอานเนี่ยได้รับตำแหน่งเป็นหวายอานอ๋องนะครับผม เขาเป็นคนที่ชอบในการคิดค้นหรือว่าทำในเรื่องของยาอายุวัฒนะครับ หรือว่าภาษาจีนจะเรียกว่าเลี่ยนตันนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับเล่นแร่แปรธาตุอย่างหนึ่งแหละ ที่จะเอาแร่ต่างๆธาตุต่างๆ มาผนวกด้วยกัน แล้วก็เป็นยาเพื่อหวังในการมีอายุยืนนะครับผม หลายๆ คนคาดว่าเต้าหู้เนี่ยเกิดจากการที่เขาทำเล่นแร่แปรธาตุนี้แหละ ก็คือเนื่องจากว่าการเล่นแร่แปรธาตุของการทำอายุวัฒนาเนี่ยต้องใช้แร่ธาตุหลากหลายชนิดเลย และหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นแมกนีเซียมคลอไรด์หรือว่าภาษาจีนจะเรียกว่าเหยียนหลู่นะครับ หรือว่าเป็นเกลืออนินทรีย์นะครับ โดยการเกิดขึ้นของเต้าหู้นั้นก็คือการเกิดปฏิกิริยาระหว่างน้ำเต้าหู้กับเกลืออนินทรีย์นี่แหละทำให้เต้าหู้เนี่ยเกาะตัวกันนะครับ โดยยังมีอีกเรื่องเล่าหนึ่งนะครับ ว่ากันว่าคุณแม่ของเหลียวอันอ๋องเนี่ยเป็นคนชอบกินถั่วเหลืองมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณแม่ของเหลียวอันอ๋องเนี่ยป่วยหนักนะครับ ไม่สามารถกินถั่วเหลืองที่เป็นเม็ดๆได้เหลียวอันอ๋องก็เลยเอาถั่วเหลืองเนี่ยไปบดเป็นน้ำเต้าหู้นะครับผม แล้วก็เนื่องจากว่าน้ำเต้าหู้มันค่อนข้างฝืดคอไม่มีรสชาตินะครับเขาก็เลยเติมเกลืออนินทรีย์เข้าไป และไม่คิดว่ามันจะจับตัวนะครับผมพอหลังจากจับตัวเสร็จให้คุณแม่ของเหลียวอันอ๋องกินเนี่ยคุณแม่ของเหลียวอันอ๋องก็รู้สึกว่าอร่อยนะครับ และอันนี้ก็เป็นที่มาของเต้าหู้ในบางฉบับนะครับ แต่ก็มีบางคนมองต่างนะครับว่าเต้าหู้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์ถังนะครับผม เนื่องจากว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเต้าหู้ยังไม่เป็นที่แพร่หลาย แต่ว่าเพิ่งมีบทบาทอย่างมากในอาหารเนี่ยในช่วงราชวงศ์ถังราชวงศ์ซ่งนี่แหละครับ ดังนั้นมีนักประวัติศาสตร์บางคนก็มองต่างครับว่าเต้าหู้อาจจะเกิดในช่วงปลายราชวงศ์ถังนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คนรุ่นหลังที่เป็นนักกวีต่างๆ ในสมัยราชวงศ์ถังก็ดี หรือว่าราชวงศ์ซ่งก็ดีนะครับ ก็มีการเขียนไว้นะครับ ว่าเต้าหู้เกิดขึ้นในช่วงราชวงศ์ฮั่นโดยผู้คิดค้นก็คือหวายอานอ๋องนี่แหละ เป็นไงบ้างครับอยากรู้อะไรอีกไหมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ